สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Star Classic Mechanical ในรหัส AF02003W กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตระกูลเริ่มต้นนะฮะของแบรนด์ Orient Star นะครับ ซึ่งใครที่กำลังเล็งแบรนด์ Orient Star อยู่นะครับ แต่ว่าแบบยังไม่พร้อมจะไปตัวแรงๆนะฮะ ตัวราคา 3-4 หมื่นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดนะฮะ เพราะว่าค่าตัวเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะฮะว่า Orient Star ที่ราคาแบบมันเบาๆนะฮะ มันจะมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วมันจะสวยสู้ตัวแพงๆได้ไหมนะครับ มาเริ่มต้นจากหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ เรือนนี้เนี่ยจากเพื่อนๆสังเกตนะฮะ มันก็จะเป็นนาฬิกาที่มีความเดรสประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีความ casual ผสมผสานอยู่ด้วยนะฮะ คือจะใส่เป็นนาฬิกาประจำวันก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นนาฬิกาเดรสจริงจังก็ได้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาใช้คู่สีที่ปกติเนี่ยมันจะอยู่บนนาฬิกาที่ค่อนข้างจะเดรสมากนะฮะ คือหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดขาวๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นลาย sunburst เบาๆด้วยนะฮะ เรือนเนี่ยถ้าเกิดดูแค่รูปนะจะมองไม่ออกเลยนะครับว่าเป็น sunburst นะครับ เนี่ยถ้าเกิดหมุนให้ดูนะฮะ หลายๆมุมก็จะเห็นริ้วแบบบางๆเลยนะฮะ แล้วก็ texture เนี่ยจะมีความด้านๆหน่อยนะครับ แต่จุดที่ผมว่าเป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเข็มนะฮะ เพราะว่าเข็มของเรือนนี้เนี่ยมันจะมาเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความแบบคล้ายๆกับ blue steel นะฮะ ซึ่งมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีความแพงมากนะ คือเข็มน้ำเงินกับหน้าขาวเนี่ยมันมาด้วยกันแบบสวยอยู่แล้วนะครับ โดยที่เฉดของเข็มเขานะครับเป็นสีที่แบบสวยงามมากจริงๆนะฮะ บางมุมเนี่ยมันจะเห็นเป็นสีดำๆเลยนะครับ อย่างเนี้ยเวลาเจอมุมสะท้อนแสงที่แบบมันไม่ได้มีความสว่างมากนะฮะ มันจะดูเป็นแบบน้ำเงินเข้มมากๆนะฮะ navy blue เลย แต่ถ้าเกิดเราออกแดดหน่อยนะฮะ หรือว่าหันไปเจอมุมที่แบบแสงมันตกกระทบเต็มๆนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆแบบ royal blue สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสีของเข็มที่ดูดีมากจริงๆนะฮะ แล้วก็เข็มเนี่ยเข้ามาเป็นสไตล์ dolphin hand นะฮะ ก็คือมีความเรียว มีความแหลมนะครับ มีความคมๆเลยนะฮะ ซึ่งเป็นสไตล์ของเข็มที่จะเจอบนนาฬิกาแบบมีราคาหน่อยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามใช้ได้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็มี power reserve indicator มาให้นะฮะ เรือนเนี้ยสำรองพลังงานได้ 40 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเลข 0 ถึง 40 แบบนี้นะฮะ เวลาเราขึ้นลานด้วยมือเนี่ยตัว power reserve indicator มันก็จะกระดิกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เข้าใกล้เลข 40 มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เวลาเราใส่ใช้งานไปในชีวิตประจำวันนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะ ตัวเข็มเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกนะว่าเวลาเราถอดปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ถอดข้ามวันถอดข้ามเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะอยู่รอดกลับมาทำงานปกติในวันจันทร์ได้ไหมเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัวหน้าปัดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัว detail หน้าปัดเนี่ยมันจะมีการเล่นดีไซน์เป็นแบบมีความโดมขึ้นมาด้านในนะฮะ คือขอบๆเนี่ยมันจะมีความ slope เอียงลงนะฮะ แล้วตรงกลางเนี่ยมันก็จะแบบนูนขึ้นมานะฮะ เหมือนเป็นกระทะนะครับ กระทะคว่ำอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัว marker เนี่ยจะมาแนวแบบโค้งๆนิดนึงนะฮะ มองจากด้านข้างจะเห็นว่ามันมี slope แบบนิดหน่อยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้สังเกตดีๆก็อาจจะไม่ได้เห็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ marker เนี่ยตัดมาเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ซึ่งทรง marker แบบนี้มันมีข้อดีนะ ตรงที่มันก็จะเล่นแสงได้ง่ายนะครับ เวลาสะท้อนเนี่ยมันก็จะมีมุมให้แบบตกกระทบเยอะนะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็ระยิบระยับดีนะฮะ ตัว detail หน้าปัดก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน lume เนี่ยเรือนเนี่ยไม่ได้มีมาให้นะครับ ตามประสานาฬิกาที่แบบเป็นสไตล์เดรสแบบนี้นะฮะ มันก็จะเน้น marker เงาๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนช่องด้านขวามีช่องวันที่มาให้นะฮะ ก็เล็กๆกระทัดรัดดีนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างจะสมมาตรเลยนะฮะ ไม่ได้ใหญ่กวนตาอะไร ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมแอบเสียดายเล็กน้อยก็คือเรื่องของกระจกนะฮะจริงๆ กระจกเนี่ยทรงมันสวยมากนะครับ มองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นทรงโดมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงกลางๆเนี่ยก็มีความโดมๆด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบเนี่ยมีความมนๆนะฮะ เนียนไปกับตัวขอบ bezel ด้านนอกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งทรงเนี่ยมันทำให้นาฬิกาดูมีความคลาสสิก มีความวินเทจมากๆนะฮะ คือแบบค่อนข้างจะย้อนยุคอะนะฮะ แต่ว่าตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็กึ่งๆจะ modern นะ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการผสมผสานดีไซน์ภาพรวมเนี่ยของความคลาสสิกแล้วก็ความ modern ได้แบบค่อนข้างจะลงตัวมากนะฮะ คือถ้าเกิดเราไม่มองหน้าปัดอะเรามองแค่ตัวเคส มองแค่ตัวกระจกนะครับ มองแค่ตัว lug นะฮะ หลายๆ คนจะตีความเลยว่าอันนี้คือ classic watch มากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองแค่ด้านในหน้าปัดนะฮะ มันมินิมอลมากนะ แล้วก็ดูเรียบร้อยดู modern สุดๆนะครับ ผมว่าใครที่แบบอยากจะได้นาฬิกาที่มันได้2 feel แบบนี้ตัวเนี้ยหน้าปัดถือว่าให้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยมันยังเป็น mineral crystal อยู่นะครับ อันนี้เสียดายมากนะ ถ้าเกิดให้มาเป็น sapphire เนี่ยจะถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ perfect มากๆเลยนะครับ ส่วนการตัดแสงทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ ยังไม่ได้เคลียร์กิ้งนะครับ เพราะว่ากระจกทรงเนี้ยมันตัดแสงยากอยู่แล้วนะฮะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ กระจกทรงแบบนี้แล้วก็ตัดได้เคลียร์มากๆนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเกินมาตรฐานแล้วแหละนะครับ ถัดมาที่ตัวเคสนะครับ ตัวเคสก็มีความแบบบางๆนะฮะ คือดีไซน์มันบางนะฮะ แต่ว่ามันจะมีความยื่นที่ขอบ bezel และตัวกระจกนะฮะ แล้วก็ตัวฝาหลังที่มันเอาไว้ปิด movement น่ะ มันจะยื่นตรง 2 ส่วนนี้นะครับทำให้ภาพรวมเนี่ยมันก็ยังหนาอยู่ดีนะ คือมันหลอกตาเราอะนะครับ มันดูเหมือนจะบางนะฮะ แต่ว่าวัดจริงๆเนี่ย หรือว่าเวลาอยู่บนข้อเนี่ย มันก็จะนูนขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองวัด case size ให้ดูก่อนเลยนะฮะ ออกมาเนี่ยประมาณ 38.5 38.4 นะครับ แถวๆนี้นะ ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ จริงๆเคสเนี่ยมันดูบางกว่านี้นะฮะ แต่ว่าวัดออกมาเนี่ย 13 มิลเลยนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยก็วัดออกมาได้ประมาณ 44.6 นะครับ ถือว่าเป็น lug to lug ที่เล็กมากนะฮะ ส่วนฟังก์ชันการทำงานเรือนนี้นะครับ ก็ตำแหน่งแรกอย่างที่เห็นนะฮะ เม็ดมะยมเนี่ยหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ ดึงออกมาทีนึงนะครับ หมุนขึ้นนะฮะ เป็นการตั้งวันที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ส่วนฝาหลังก็โชว์เครื่อง Orient Star มาแบบนี้นะฮะ เครื่องก็มีการใช้โรเตอร์ที่ค่อนข้างจะดูดีนะ หน้าตาดีเลยนะครับ แล้วก็มีการเล่นดีไซน์ที่แบบเครื่องด้านในนะฮะ ขัดเงามาเป็นลายก้นหอยแบบนี้นะครับ ก็เท่ๆนะฮะ ถือว่าเป็นเครื่องที่หน้าตาดูดีกว่ารุ่นปกติพอสมควรนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีสเปคต่างๆนานาบอกไว้นิดหน่อยนะครับ เป็น Made in Japan นะฮะ แล้วก็การกันน้ำเนี่ยพลิกให้ดูสักหน่อยนะฮะ กันได้ 5 บาร์นะครับ หรือว่า 50 เมตรนะฮะ ตัวเรือนก็ผลิตมาจาก stainless steel เลยนะครับ โดยภาพรวมตัวเรือนก็เป็นการขัดเงามาซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แต่ว่าด้านบนตรงเนี้ยก็เป็นการขัดด้านมานะครับ texture การขัดด้านถือว่า มีความหยาบนิดนึงนะ คือปกติ Orient Star เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูมันจะมีความละเอียด แล้วก็แบบดูเรียบเนียนกว่านี้นะฮะ ตัวเนี้ยแอบรู้สึกว่ามันอาจจะยังขัดได้ไม่เนียนเท่ากับตัวแพงๆ 4-5 หมื่นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สังเกตได้นะฮะว่าแบบมันต่างกันนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็มองไกลๆไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือถ้าจับๆมันถึงจะเห็นนะฮะ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรือนนี้ทำมาได้ดีมากๆนะครับ End link เนี่ยเป็น solid end link นะครับที่ดีไซน์เนี่ยเป็นการที่สายเนี่ยเกาะเข้าไปแบบนี้นะฮะแต่ว่าสายเนี่ยคุณภาพดีมากนะเวลาจับๆนะครับตามขอบตามมุมอ่ะมันจะคมมากนะฮะคือ feeling เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันอยู่บนนาฬิการาคา 3-4 หมื่นได้สบายๆนะครับแล้วก็ดีไซน์สายเนี่ยมีการเล่นเงามาตรงข้อกลางแบบนี้นะฮะก็จะเล่นเงาข้างๆนะครับสายเนี่ยถือว่าบางๆนะฮะใส่สบายๆเลยนะครับผมว่าเป็นดีไซน์ที่เข้ากับตัวเรือนดีมากนะฮะสายนี่คือต้องชมเลยเงางามสวยงามมากๆนะครับส่วนบานพับนี้ก็ถือว่าดีนะมีความแข็งแรงนะฮะหนาๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ได้แบบแข็งแรงทนทานสุดๆนะครับ micro adjust เนี่ยมีมาให้3รูนะฮะซึ่งเท่าที่ลองนะถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยถ้าเกิดเทียบกับขนาดลิงนะครับกำลังพอดีเลยอะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะฮะอ่ะขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะฮะนาฬิกาหน้าขาวอะเวลาเราใส่นะครับมันจะมีความแบบผู้ดีผู้ดีนะมันจะไม่ได้ดูกระโตกกระตากนะฮะไม่ได้ดูแบบเด่นหรือว่าชัดมากเกินไปอ่ะคือมันจะแบบออกแนวเรียบร้อยหน่อยนะฮะแล้วก็สามารถ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีเข้มสีอ่อนนะฮะจะเป็นใส่สูททางการเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้หน้าขาวเนี่ยมันไปได้ดีหมดเลยนะฮะมันจะค่อนข้างต่างกับหน้าเข้มนะคือหน้าเข้มเนี่ยมันอาจจะต้อง match สีนิดนึงนะฮะว่าแบบมันจะเข้ากับเสื้อผ้าไหมนะครับแต่หน้าขาวเนี่ยมันเหมือนแบบเปิดโอกาสให้เราอ่ะจะใส่อะไรก็ได้นะครับหน้าขาวเนี่ยมันคุมโทนให้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หน้าขาวเนี่ยจะได้เปรียบในนาฬิกาหน้าเข้มๆนะฮะก็คือความเคลียร์ในการอ่านค่านะครับคือพื้นหลังมันขาวแบบนี้แล้วก็ marker มันเงินเงินเงาเงาแบบนี้นะฮะแล้วยิ่งเข็มเนี่ยมันก็น้ำเงินเข้มแบบนี้ด้วยนะครับเวลาอ่านค่าเนี่ยเราอ่านค่าได้เร็วมากนะคือมันจะชัดมากๆนะฮะแล้วก็สามารถกวาดสายตาเนี่ยมองดูได้เร็วสุดๆเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบของเรือนนี้นะก็คือเรื่องของ case size นะฮะด้วยความที่ case size เนี่ยมันประมาณ 38 มิลนะครับดังนั้นเนี่ยพวก lug to lug หรือว่าลักษณะเคสเนี่ยมันจะดูแบบไม่ได้กางจากข้อมือเล็กๆมากนะครับคือปกติผมเนี่ยจริงๆผมชอบใส่นาฬิกาเรือนใหญ่นะแต่ว่าเวลาใส่อะ lug มันก็จะแบบมีความกลางๆหนาๆตันๆหน่อยนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันพอดีเป๊ะเลยอะแล้วก็ดูเข้ากับข้อมือมากๆนะครับแล้วก็เวลามันวางอยู่บนข้อมืออะมันก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่านาฬิกามันหนาขนาดนั้นนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าการเล่นดีไซน์ด้านข้างแบบนี้ที่แบบมันมีความเงาแล้วก็นำสายตาด้วยความบางๆแบบนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ไม่ได้รู้สึกว่ามันตันหรือว่ามันเป็นนาฬิกาที่หนา 13 มิลน่ะมันรู้สึกว่าบางกว่านั้นประมาณหนึ่งนะฮะต้องหมุนมาเจอเห็นกระจกแบบนี้ถึงจะรู้สึกว่าอ๋อโอเคมันก็โดมๆที่กระจกนี่แหละนะครับถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะในช่วงราคาประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูดีกว่านะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มันไปยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าจริงๆนาฬิกาหน้าขาวเนี่ยมันเปลี่ยนสายสนุกมากนะอันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะว่าใครที่ชอบเปลี่ยนสายเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะส่วนขนาด lug size ของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 20 มิลนะครับสายแรกที่ผมจะมาลองนะฮะผมจะลองเป็นสายหนังม้า Shell Cordovan สีน้ำตาลนะครับมันจะได้ดูมีความคลาสสิกมากขึ้นนะแล้วก็อาจจะดูแบบ ชิลๆสบายตามากขึ้นหน่อยนะฮะ จริงๆจะเป็นสายหนังม้าสีน้ำเงินก็ได้นะ อันนั้นก็จะเข้ากันมากเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูก็ได้นะฮะ สีดำก็ยังได้นะครับ หน้าขาวเนี่ยเอาจริงๆมันเปิดโอกาสให้แบบเปลี่ยนได้หลากหลายมากๆอยู่แล้วนะฮะ อยู่กับหนังน้ำตาลนะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะดูแบบคลาสสิกมากนะ ดูมีความแบบสุภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็feeling เนี่ยดูมีความเป็น dress watch ด้วยนะฮะ คือไอตอนที่มันเป็นสายเหล็กเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ dress แล้วนะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นสายหนังที่แบบมีความเงาแบบนี้นะฮะ texture ดูมีความแพงๆนะครับ มันก็จะมีความ dress มากขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าอาจจะเหมาะกับการใส่สูทแบบจริงจังอะนะฮะ ถ้าเกิดเราใส่เสื้อเชิ้ตนะฮะแบบสุภาพมากๆนะ หรือว่าใส่สูทเต็มยศนะครับ การจับใส่กับสายหนังแบบนี้มันก็ดูแบบมีความเข้ากันดีมากขึ้นด้วยนะฮะ ก็ลองไปเลือกสายดูได้นะครับ ผมว่าการ match สายเนี่ยไม่ยากเลยนะฮะ เรือนนี้สามารถ match ได้ง่ายสุดๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อได้เปรียบนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดเป็นสายที่แบบมีสีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงๆหน่อยอ่ะ มันก็จะดูเข้ากับเรือนนี้มากขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าเข็มเนี่ยเข้ามาโทนนี้อยู่แล้วนะครับ สายน้ำตาลก็ประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ สอบผ่านเลยสายเส้นแรกนะครับต่อไปลองไปทางเดรสจัดๆเลยนะฮะ เอาแบบสายหนังจระเข้แพงๆมาลองเลยนะครับออกมาแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหนะครับ ผมว่าเจอตัวจบละนะฮะ คือน่าจะเป็นสายที่เหมาะกับเรือนนี้ที่สุดละนะครับ ก็คือสายหนังจระเข้ texture ดูแพงๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเรือนตัวหน้าปัดเนี่ยจริงๆมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างของนาฬิกาแพงๆอยู่แล้วนะฮะ ดีไซน์เข็มแบบ dolphin hand นะฮะ marker แหลมๆเงินๆเงาๆแบบนี้นะครับ มันดูแพงในตัวอยู่แล้วอะ่ะ พอมาเจอสายแบบนี้นะครับ ดูแบบเป็น dress watch ราคาแบบ 50,000 60,000 ก็ยังได้นะ ผมว่าดูแพงขึ้นจริงๆนะฮะ ลองขึ้นข้อให้ดูสักหน่อยนะฮะ โอ้โหนะครับ ลืมสายเหล็กไปเลยนะครับ เผลอๆนี่อาจจะไม่ได้เอาสายเหล็กมาใส่อีกแล้วด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้ก็มีความเข้ากับสายหนังจระเข้มากๆนะครับ จริงๆจะเป็นสายหนังจระเข้แบบหนังวัวปั๊มลายก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังจระเข้แท้แบบนี้นะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆลองเลือก texture ที่มีความแบบกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะฮะ ไม่เอาแบบด้านเกินนะ หรือว่าไม่เอาแบบเงาเกินนะครับ เพราะว่าหนังจระเข้จริงๆที่ผมเจอนะฮะ texture มันจะเป็นประมาณแบบนี้อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะดูเนียนแล้วก็ดูมีราคามากกว่านะฮะ อย่างเงี้ยพออยู่กับนาฬิกานะครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะฮะ มองจากด้านนอกนะ โอ้โห ดูแบบเป็นนาฬิการาคาแพงมากๆนะฮะ ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Classic Watch หรือว่า Dress Watch ที่น่าสนใจนะฮะ อาจจะติดแค่ตรงชิ้นส่วนกระจกนี่แหละที่แบบมันยังไม่ได้เป็น sapphire นะฮะ แต่ที่เหลือเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลย แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่คนต้องการ Dress Watch เนี่ยอยากจะได้เนี่ยเรือนนี้ก็มีให้เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยจากป้ายมัน 20,000 กว่านะฮะ แต่ว่าลดแล้วเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 16,000 17,000อะแถวๆเนี้ยนะครับ ผมเห็นใน Shopee Lazada จะขายราคาประมาณนี้กันนะฮะ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ